เพราะต้องยอมรับนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ย การยกมือในสภาหรือว่าการสนับสนุนพรบหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมักจะถูกทำขึ้นโดยคนที่เป็นเจ้าของปัญหานั้นๆแต่คุณเดียไม่ใช่เจ้าของปัญหาแต่กลับเข้าใจ ทำไมถึงเข้าใจเรื่องนี้คะ
ก็เป็นเรื่องที่เดียวว่าเราต้องร่วมกันแก้ไขคือจะทำอย่างไรคะที่จะส่งเสริมให้คนที่มีความหลากหลายทางเพศหรือกระทั่งผู้หญิงอะค่ะได้มีสัดส่วนหรือได้มีจำนวนเข้าไปในสภาเพิ่มมากขึ้นแต่อันนั้นมันเป็นเพียงการแก้แค่วิธีเดียวนะแต่อันที่สองเดียวว่ามันคือการจะหล่อหลอมสังคมอย่างไรให้เขาลดทลายข้อจำกัดเหล่านี้ให้เขาเกิดบนความเข้าใจที่ถูกต้องอะจริงๆและเป็นการยอมรับจากข้างในจริงๆเดียวว่าอันนั้นอะสำคัญยิ่งกว่าใช่ค่ะ
ค่ะ สำคัญมาก คุณเดียเป็นคนที่แอนนาคุยด้วยแล้วรู้สึกว่าคุณเดียเข้าใจ LGBT นะ สวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่ Job Apply เรายินดีที่คุณมาสมัครเป็นตัวแทนของประชาชนในการเลือกตั้งระบอบประชาธิปไตย แล้ววันนี้อยู่กับแอนนาวรินทร์ค่ะสวัสดีค่ะคุณเดีย
สวัสดีค่ะคุณแอนนาค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นได้เจอคุณแอนนาแล้วก็ได้มีโอกาสมาเจอทีมงาน SPECTRUM ค่ะ
วันนี้บอกก่อนนะขอถามแบบว่าแรงหน่อยแล้วกันนะคะเพราะว่า
ได้เลยค่ะ
โอกาสในการที่แอนนาจะได้มานั่งตรงนี้คือน้อยมากเรานี้ได้มาก็ขอแบบว่าใส่เต็มที่เลยนะคะ
ค่ะได้เลยค่ะ
ให้คุณเดียแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะเดีย วทันยา บุนนาคค่ะผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็ปัจจุบันเป็นประธานคณะทำงานนวัตกรรมการเมืองกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ
คุณเดียมาวันนี้ทำไมนะต้องเลือกคุณเดีย เข้ามาทำงานหรือว่าเป็นสส หรือว่าเป็นแบบคนที่จะทำงานแทนประชาชน
อันแรกเดียว่าจุดยืนที่เดียได้เลือกพรบสมรสเท่าเทียมอะค่ะมันบอกถึงแนวคิดของเดียชัดเจนมากว่าเดียเคารพในสิทธิความเสมอภาคและความเท่าเทียมบนความเป็นมนุษย์ทุกคนเท่ากันไม่ได้มีการแบ่งแยกเรื่องของเพศไม่ว่ากระทั่งเพศชายหญิงเดียมองว่าทุกคนคือมนุษย์อย่างเท่าเทียมกันทุกคนบนโลกใบนี้ประชาชนทุกคนเท่ากันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ในฐานะที่แอนนาเป็น LGBT คนหนึ่งนะฮะแอนนาอยากจะบอกว่านะขอบคุณคุณเดียมากที่ในสมัยที่ผ่านมานะฮะคุณเดียเนี่ยเป็นคนที่
ค่ะ ค่ะ
เลือกสมรสเท่าเทียมแต่ตัวแอนนาเองเนี่ยแอนนาพูดตรงๆนะฮะว่าพอเราเรียกร้องบ่อยๆแล้วมันไม่ได้เนี่ยเราก็เบื่อหน่ายมากกับการที่เราจะต้องมาพูดเรื่องเดิมซ้ำๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราต้องพูดอีกกี่สมัยคุณเดียคิดว่าทำไม
ค่ะ
คนส่วนใหญ่ในสภาค่ะ
ค่ะ
ถึงไม่โหวตสมรสเท่าเทียมคะ
เดี๋ยวว่ามี2ประเด็นคืออันแรกต้องยอมรับนะคะมันก็จะมีเรื่องของแนวคิดที่เดียวว่าสังคมส่วนใหญ่บางทีก็ยังมี พูดง่ายๆคือยังยึดติดกรอบกับเรื่องของเพศในรูปแบบเดิมๆชายกับหญิงอยู่เดี๋ยวว่าอันเนี้ยยังยอมรับว่ามีคนจำนวนไม่น้อยที่เป็นแบบนั้น
ชายกับหญิง ค่ะ สสส่วนใหญ่ยังเข้าใจว่าในสังคมนี้มีแค่ชายกับหญิงจริงเหรอฮะ
ไม่ใช่คือเขาเข้าใจว่ามันมีความหลากหลายแต่ว่าการยอมรับที่ไม่ได้มองเพียงแค่เพศแต่มองว่าคนคนนั้นไม่ว่าเขาจะมีเพศสภาพออกมาแบบไหนอย่างไรก็แล้วแต่มันมองก้าวข้ามเรื่องความเป็นเพศแต่มองว่าเป็นมนุษย์เท่ากันอันนี้เดียคิดว่าอาจจะยังมีกรอบความคิดประเด็นเรื่องนี้อยู่แล้วก็อันที่สองก็คือยอมรับว่าก็ยังมีส่วนหนึ่งคืออันนี้เราก็ต้องยอมรับในความหลากหลายในเรื่องของมิติทางศาสนาเพราะว่าสสจำนวนหนึ่งก็อาจจะมีเรื่องของศาสนาที่เข้ามาเกี่ยวข้องที่ทำให้เขาเองก็ขัดต่อหลักการศาสนาค่ะอาจจะไม่สามารถที่จะโหวตในส่วนของการยอมรับเกี่ยวกับเรื่องของพรบเรื่องนี้ได้แล้วก็ประเด็นที่3ก็คือหลักๆเลยเดียวว่าก็เป็นเรื่องของเกมการเมืองถ้าพูดง่ายๆ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นพูดง่ายๆคือว่าระหว่างพรรคฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลค่ะก็เลยทำให้จะต้องต่อสู้กันไม่สามารถที่จะยอมรับซึ่งกันและกันแต่ตรงนี้คือจุดที่เดียเห็นต่างเดียรู้สึกว่าถ้ากฎหมายอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับส่วนรวมกับประชาชนมันไม่สำคัญว่าเราจะอยู่พรรคการเมืองฝั่งไหนเราต้องทำหน้าที่คือโดยยึดหลักการก็คือประชาชนประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งค่ะ
ค่ะ ปกติแล้วนะฮะเรื่องของ LGBT เนี่ย
ค่ะ
มักจะ ถูกพูดโดย LGBT
อืม
แต่ครั้งนี้
ค่ะ
คุณเดีย
ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่ LGBT
ค่ะ
แต่กลับมาเข้าใจนโยบายแล้วก็ผลักดันเรื่องราวต่างๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เหตุผลอะไรอะฮะถึงได้เข้ามาผลักดันแล้วก็กฎหมายหรือว่าอะไรต่างๆที่เป็นเรื่องของ LGBT เพราะต้องยอมรับนะฮะว่าที่ผ่านมาเนี่ย การยกมือในสภาหรือว่าการสนับสนุนพรบหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมักจะถูกทำขึ้นโดยคนที่เป็นเจ้าของปัญหานั้นๆแต่คุณเดียไม่ใช่เจ้าของปัญหาแต่กลับเข้าใจทำไมถึงเข้าใจเรื่องนี้คะ
อย่างตัวเดียเองเราเป็นผู้หญิง
ค่ะ
เวลาเราอยู่ในสังคมแบบปัจจุบันเรายังต้องยอมรับว่าสังคมยังมีความยึดติดกรอบก็คือแบบปิตาธิปไตยหรือสังคมแบบชายเป็นใหญ่อยู่แต่ส่วนตัวเดียเองเนี่ยบนความโชคดีก็คือว่าเราอาจจะเติบโตมาในครอบครัวคือพูดง่ายๆคือว่าตั้งแต่เกิดมาเดียก็มีแต่พี่น้องผู้ชายค่ะไม่ได้มีพี่น้องผู้หญิงแถมเวลาเราได้มีโอกาสเข้ามาเรียนใช่ไหมคะเดียก็เรียนที่ธรรมศาสตร์มันก็มีความหลากหลายตั้งแต่ในวันที่เดียได้มีโอกาสเข้าไปสังคมที่เราอยู่การทำงานแล้วก็ในอดีตตอนนั้นที่เดียเคยทำงานอันนึงก็คือเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลชายทีมชาติด้วยก็จะเห็นได้ว่าโดยระบบสังคมที่เราอยู่อะค่ะเราก็ได้มีโอกาสทำงานแล้วเราก็ทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วมันไม่สำคัญเลยว่าคุณจะเป็นเพศไหนคือมันอยู่ที่ความสามารถศักยภาพของคนคนนั้นของมนุษย์คนนั้นและส่วนตัวเดเองเนี่ยเวลาตอนที่เดทำงานอะก็เป็นคนที่ก้าวข้ามเรื่องของเพศไม่ได้มองว่าเอ๊ะเราเป็นผู้หญิงนะเขาเป็นผู้ชายหรือว่าเขาเป็นเพศอะไรเพราะฉะนั้นพอมันเป็นแบบนี้แล้วเดียก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งแล้วเดียก็อยากจะผลักดันว่าเราจะทำอย่างไรให้สังคมอ่ะเขายอมรับในความหลากหลายทางเพศ
อืมค่ะ
ยอมรับในความเป็นมนุษย์ คือมองคนแค่เป็นมนุษย์ แต่ไม่ได้มองคนโดยที่ไปเอาเรื่องของเพศ สิ่งที่เขาเป็นอยู่ภายนอกมาจำกัดความสามารถของเขาค่ะ
ค่ะ จริงไหมคะในประสบการณ์ส่วนตัวจากที่คุณเดียเนี่ยเคยเป็นสสในรัฐบาลก่อนหน้านี้
ค่ะ ค่ะ
จริงไหมที่ ผู้ชายจะต้องเป็นใหญ่จริงๆแล้วผู้หญิงหรือ LGBT ที่เข้าไปในสภาเนี่ยเหมือนเป็นตัวประกอบเพราะแอนนาไม่ค่อยเห็น LGBT หรือผู้หญิงออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย
อืม
คือบทบาทของผู้หญิงหรือ LGBT เนี่ยน้อยมากที่เข้าไปในสภาที่เป็นสสหรือเป็นอะไรก็ตามแต่ผู้ชายกลับมีบทบาทเยอะมากมันเป็นเรื่องจริงไหมคะที่เพศชายยังเป็นเรื่องของ
ค่ะ ไม่คือต้องบอกว่าเป็นเรื่องจริงไหมที่ว่าผู้ชายคือพูดง่ายๆคือเก่งกว่าอันนี้ไม่จริงแต่ว่าในระบบของสภาที่มันเหมือนเป็นการเมืองที่พูดง่ายๆก็คือเหมือนผู้ชายอ่ะมีสัดส่วนที่มากกว่าแล้วก็ผู้ชายหลายๆคนก็อาจจะยังมีความคิดในแนวลักษณะนั้นเลยเอาความคิดของตัวเองอ่ะมาจำกัดมาตัดสินคนอื่นอันเนี้ยเป็นจริงค่ะ
ค่ะ แล้วเราจะแก้เรื่องนี้ได้ไหมคะเพราะว่ากฎหมายเกี่ยวกับผู้หญิงกฎหมายเกี่ยวกับ LGBT
ค่ะ
กฎหมายเกี่ยวกับเพศ
ค่ะ
มันไม่ได้รับการส่งเสริมเลยเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่อยู่ในสภาเป็นผู้ชายอะค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่เดียวว่าเราต้องร่วมกันแก้ไขคือจะทำอย่างไรค่ะที่จะส่งเสริมให้คนที่มีความหลากหลายทางเพศหรือกระทั่งผู้หญิงอะค่ะได้มีสัดส่วนหรือได้มีจำนวนอะเข้าไปในสภาเพิ่มมากขึ้นแต่อันนั้นมันเป็นเพียงการแก้แค่วิธีเดียวนะแต่อันที่สองเดียวว่ามันคือการจะหล่อหลอมสังคมอย่างไรให้เขาลดทลายข้อจำกัดเหล่านี้ให้เขาเกิดบนความเข้าใจที่ถูกต้องอะจริงๆและเป็นการยอมรับจากข้างในจริงๆเดียวว่าอันนั้นอะสำคัญยิ่งกว่าใช่ค่ะ
ค่ะ สำคัญมาก ในต่างประเทศเนี่ยเราจะเห็นว่ามีการใช้ระบบโควต้า
ค่ะ
ในเรื่องของการ จัดสัดส่วนทางเพศ
ค่ะ
แต่ประเทศไทยเนี่ยยังไม่ได้ใช้นะคะแล้วคุณเดียคิดว่าระบบโควต้าเนี่ยมันใช้ได้ผลจริงหรือเปล่า
จริงๆจะบอกคุณแอนนาว่าพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคแรกและเป็นพรรคเดียวนะคะที่ปัจจุบันมีการกำหนดโควต้าเรื่องเพศ ไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนโควต้าในสสบัญชีปาร์ตี้ลิสต์ค่ะหรือว่าสัดส่วนโควต้าในคณะกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคการเมืองเดียวที่มีการกำหนดโควต้า
เริ่มใช้แล้ว
ใช่ค่ะแล้วใช้มานานแล้วไม่ใช่เพิ่งเริ่มใช้ค่ะ
ค่ะ
พอย้อนกลับไปคำถามที่คุณแอนนาถามว่าเอ๊ะแล้วมันจำเป็นไหมแล้วมันแก้ได้จริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวว่าคือข้อแรกอ่ะมีดีกว่าไม่มีค่ะแต่ว่าอันที่สองส่วนตัวเดียเองอ่ะเดียเป็นคนที่ค่อนข้างจะแอนตี้เรื่องนี้นิดนึงเพราะเดียมีความรู้สึกว่าทุกๆครั้งอ่ะที่เวลาเราบอกว่าจะต้องมีการย้ำว่าต้องแบ่งชายแบ่งหญิงต้องมีแบบนี้นะมันคือการที่เราตีตราแล้วเราก็ยังมันเท่ากับเราอ่ะยังคงมีการแบ่งแยกอยู่เสมอ
ค่ะ
ซึ่งอย่างตัวพรบสมรสเท่าเทียมทำไมได้ถึงสนับสนุนมากๆ เพราะมันทลายข้อจำกัดเรื่องของความเป็นเพศ มันมองแค่ระหว่าง person to person ที่รักกันแล้วก็มาแต่งงานกันโดยที่ไม่ได้สนใจเรื่องของเพศอะค่ะแต่ว่าตราบใดที่เราการกำหนดโควต้าคือดี แต่ว่ามันก็เท่ากับเราอะก็ยังคงย้ำเรื่องของการแบ่งแยกทางเพศอะอยู่เสมอ
คุณเดียเป็นคนที่แอนนาคุยด้วยแล้วรู้สึกว่าคุณเดียเข้าใจ LGBT นะ อีกประเด็นหนึ่งคือ ตอนนี้ประชาธิปัตย์เนี่ยชูนโยบายเรื่อง LGBT ชัดเจนมาก นโยบายอะไรล่ะคะที่แอนนาจะรอให้คุณเดียเข้าไปปฏิบัติถ้าได้เป็น รัฐบาลหรือร่วมรัฐบาล
คือหนึ่งในนโยบายที่พรรคประชาธิปัตย์เสนอเกี่ยวกับเรื่องของ gender เรื่องของเพศก็คือเรื่องของการนำเสนอพรบอัตลักษณ์ทางเพศค่ะ
ค่ะ อธิบายให้ฟังหน่อยไหมคะว่าเป็นประมาณไหน
ก็คือให้ทุกคนมีสิทธิ์ในการที่จะเลือกเพศคำนำหน้าเพศ แล้วก็รวมถึงการรับรองทางกฎหมายตามที่ตัวเองต้องการได้ค่ะ แต่ว่าในเบื้องต้นตอนนี้ที่เราคุยกันก็คงจะเป็นสำหรับขอเป็นในค่อยๆเป็นทีละเฟส ก็คือจะเป็นในเฟสสำหรับคนที่ได้มีผ่านกระบวนการพูดง่ายๆก็คือว่าแปลงเพศแล้วเรียบร้อย ที่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องเพศแล้ว แต่ปัจจุบันนี้ก็คือว่ากฎหมายยังไม่ได้เปิดโอกาสยังไม่โอบรับผู้คนเหล่านั้นนะคะ แล้วมันทำให้เกิดข้อปัญหาหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นมากมาย อันนี้คือสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์เราเล็งเห็นแล้วเราก็อยากทำเรื่องนี้ให้ถูกต้องอยากให้กฎหมายสามารถที่จะโอบรับคนทุกความหลากหลายในสังคมได้จริงๆ
สุดท้ายแล้วอะค่ะพอเราชูว่าคนที่แปลงเพศได้ควรจะได้เลือกถูกไหมฮะ
ใช่
แต่กลุ่มคนที่ไม่ได้แปลงเพศก็จะออกมาต่อต้านว่าแล้วฉันก็ไม่ได้อยากแปลงเพศในฐานะที่ฉันก็มีหัวใจเป็นผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ
คือมันเหมือนการทะเลาะกันเองภายในบ้านนะคะประชาธิปัตย์จะเข้าใจเรื่องนี้ไหมคะว่า
เข้าใจ แต่ว่าอย่างที่บอกเหมือนที่คุณอนนาก็พูดว่าบางทีเราเบื่อกับการที่จะต้องออกมาพูดตะโกนซ้ำๆแล้วของมันไม่เคยเกิดได้จริงสักทีแต่นั่นอะเลยเป็นเหตุผลที่พรรคประชาธิปัตย์เรามองว่าเราจะค่อยก้าวอย่างไรแล้วทำให้มันสำเร็จได้จริงๆเรามองถึงผลสำเร็จเป็นที่ตั้งแต่แน่นอนค่ะว่าการเปลี่ยนแปลงในสังคมมันเกิดขึ้นตลอดเวลาเมื่อถึงวันหนึ่งการโอบรับอย่างที่บอกเป้าหมายหลักของเราคือการโอบรับทุกความหลากหลายในสังคมเราไม่ได้มองข้ามพวกเขาเหล่านั้นแต่ว่าเราจะทำอย่างไรคือเราอยากทำให้พูดง่ายๆคือก้าวแรกให้สำเร็จก่อนเพื่อที่จะได้มีก้าวที่2ก้าวที่3ก้าวที่4ตามมาค่ะ
ค่ะ คิดว่าครั้งนี้ค่ะ หลังจากจัดตั้งรัฐบาลเสร็จแล้ว
ค่ะ
คิดว่ากฎหมายเกี่ยวกับ LGBT จะถูกจัดสรรขึ้นมาสักครั้งไหมคะ
เรียกว่าได้รับการพูดถึงและได้มีการนำเสนอเข้าที่สภาแน่นอนแต่ก็ต้องยอมรับนิดนึงนะคุณอนาว่าเนื่องจากกฎหมายมันเป็นการโหวตเพื่อหาเสียงมติที่เป็นเสียงส่วนใหญ่ในที่ประชุมใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อถึงเวลาตอนที่นำเสนอร่างกฎหมายเข้าไปอะค่ะมันก็ต้องว่าไปตามแนวคิดของในสสที่อยู่ในที่ประชุมที่ไปโหวตกันในวันนั้นค่ะ
ขอถามอีกประเด็นหนึ่งค่ะปัจจุบันเนี่ยมีการจัดงาน
ค่ะ
Pride เพื่อเป็นการกระตุ้นเป็นการเฉลิมฉลองให้กับ LGBT
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณเดียคิดว่ามันสำคัญไหมฮะงาน Pride เนี่ย
เดียสนับสนุนอย่างยิ่งคือมันมี2เหตุผลนะคะเดียมองอันแรกคือแน่นอนการจัดงาน Pride มันเป็นการออกมาเรียกร้องในเชิงสัญญาเป็นการให้สังคมตระหนักถึงความหลากหลายทางเพศให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงถูกไหมคะและมันเป็นเวทีที่สร้างพื้นที่ให้เกิดการยอมรับอันนี้สำคัญมากๆอันแรกแต่อันที่2เดียไม่ได้มองแค่นั้นเดียมองว่าจริงๆแล้วอ่ะอันนี้ในส่วนตัวนะเดียคิดว่ากลุ่ม
ค่ะ
LGBTQ อ่ะของประเทศไทยอ่ะเรามี creativity ที่เยอะมากๆเลยแล้วก็เป็นกลุ่มที่เพื่อนเพื่อนเดียก็มีแต่จะ LGBT ละกันคือเวลาเราอยู่กับเขาอ่ะเรารู้ได้ว่ากลุ่มนี้เขาเป็นกลุ่มที่มีเสน่ห์มากๆแล้วเดียว่ามันเป็นสีสันและมันเป็นจุดขายที่สำคัญสำหรับประเทศไทยเราด้วยซ้ำคือหมายถึงว่าถ้าเราแทนที่จะไปมองเขาในบทบาทในแค่ในมุมมองเรื่องเพศแต่จริงๆอ่ะเดียกลับมองว่ามันเป็นโอกาสของประเทศที่เราอยากจะผลักดันเรื่องของกิจกรรม LGBTQ เรื่องของตัว Pride Month เรื่องของอะไรทั้งหลายให้มันเป็นวาระในการสร้างโอกาสสร้างเทศกาลสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศในมุมนึงเดียว่าเรามองอ่ะมันก็เป็น creative economy ให้กับประเทศได้เลยอ่ะมันก็คล้ายๆกับหลายๆประเทศอย่างเช่นประเทศในเม็กซิโกมันจะมีเทศกาลผีใช่ไหมคะ
ค่ะ
กลายเป็นว่าเทศกาลเดียวของเม็กซิโกอ่ะสามารถ generate รายได้อ่ะให้กับเข้าประเทศเม็กซิโกในเดือนนั้นเนี่ย
เยอะมาก
มหาศาลเยอะมากแล้วทำไมประเทศไทยเราถึงมองข้ามยึดติดกับไอ้กรอบแนวคิดในรูปแบบเดิมๆแต่เราไม่โอบรับความหลากหลายของคนแล้วมองให้มันเป็นโอกาสยิ่งไปกว่านั้นด้วยซ้ำนะคะ
คราวนี้อยากถามคุณเดียค่ะว่าธีมในปีนี้เป็น Beyond Gender แล้วมีประเด็น Gender อะไรที่อยากขับเคลื่อนให้กับ Beyond บ้าง
จริงๆเดียวว่าคำว่า beyond gender อ่ะเดียวไม่รู้ว่าความหมายของผู้จัดงานอ่ะตรงกันกับที่เดียมองหรือเปล่าแต่เดียชอบคำนี้นะคือ มัน beyond คำว่า gender แล้วจริงๆอ่ะเหมือนอย่างที่เดียบอกอ่ะมันไม่ใช่เรื่องที่ว่าจะต้องมาแบ่งว่านี่ชายนี่หญิงและคือกลุ่มทางเพศที่หลากหลายมันคือมันไม่มี
ค่ะ
gender อ่ะมันคือมนุษย์มันคือทุกคนเท่ากันนะคะ อันนี้ในความคิดของแนวคิดของเดียสำหรับคำว่า beyond gender ค่ะ
อยากให้คุณเดียเชิญชวนคนที่ตอนนี้ดูอยู่
ค่ะ
นะฮะไปเลือกตั้งแล้วก็มาร่วมงานบางกอกไพรด์ด้วยค่ะ
<laughs> ค่ะก็วันที่ 14 พฤษภาคมนี้แล้วนะคะก็จะถึงวันเลือกตั้งเดียมั่นใจค่ะว่าจะเป็นวันที่สำคัญเพราะว่าเป็นวันที่ประชาชนค่ะจะกลับมาเลือกอนาคตของตัวเองเลือกอนาคตของประเทศค่ะ อยากจะเชิญชวนพวกเราทุกๆคนออกไปช่วยกันใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งเลือกพรรคที่ชอบเลือกสสที่ใช่ค่ะเพื่อที่จะทำให้อนาคตของเรามั่นคงยิ่งกว่าเดิมและสุดท้ายค่ะอย่าลืมนะคะวันที่ 4 มิถุนายนนี้ค่ะงานบางกอกไพรด์มันนะคะจะจัดขึ้นแล้วปีนี้จัดที่ตั้งแต่ตรงที่สวนลุมพินีไปถนนราชดำริแล้วก็จะมุ่งหน้าไปที่ลานเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะก็อยากจะเชิญชวนพวกเราทุกคนออกมาร่วมกิจกรรมกันเพื่อที่จะมา support ในความหลากหลายโอบรับทุกความหลากหลายที่เกิดขึ้นในสังคมของเราค่ะ
ขอบคุณนะฮะสำหรับการสื่อสารนโยบายทางเพศนะฮะเกี่ยวกับการหาเสียงในครั้งนี้นะฮะเราหวังว่าคุณเดียนะฮะจะได้รับคำตอบในเร็วๆนี้ค่ะว่าประชาชนจะเลือก
ค่ะ
เข้าไปทำงานหรือไม่ ยังไงก็ขอให้โชคดีนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะต้องขอบคุณคุณแอนนาแล้วก็ทีมงาน SPECTRUM ทุกๆคนด้วยค่ะแล้วก็ขอบคุณผู้ชมทุกๆคนด้วยเหมือนกันค่ะ